สวัสดีค่ะ อิงนะคะจากช่อง ingkykkm ค่ะ วันนี้นะคะอิงก็อยู่ที่ที่ไหนคะ
ที่ลานเจ็ดสิบปีโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาค่ะ
วันนี้นะคะก็เตรียมเนี่ยที่เตรียมเนี่ยก็มีอีกหนึ่งอีเวนต์สำคัญ นั่นก็คืองานปัจฉิมนิเทศพี่เตรียมอุดมรุ่นที่ แปดสิบ นั่นเองค่ะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะอิงก็จะพาไปดูนะคะว่างานปัจฉิมเนี่ยเขาต้องทำอะไรกันบ้างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตามไปดูกันเลย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง ingkykkm ด้วยนะคะ
ข้าว
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราอยู่ในวงบูม มาซ้อมบูมกัน อันนี้ก็คืออิง ชื่อไอนะคะ เป็นเพื่อนอิง เดี๋ยวเราไปหาเจกัน ไอเจ มาอยู่ในบล็อกอิงหน่อย
สวัสดีครับผม
นี่คือพี่เจนะคะ ขวัญใจน้องๆ วันนี้ก็เป็นมือกลองอะไรคะ
สวัสดีครับ
มือกลองสายอะไร
เอ่อมือกลองศิลปะครับผม มหาราชนะครับ
อันนี้คือการเคาะธงนะคะ ประธานสายจะยืนข้างบนนะคะ
ประธานสายคือคนนี้
ประธานสาย วันนี้หน้าที่เราคือการตีกลอง
ทำหน้าที่รักษาการแทน
รักษาการ แน่นอน แต่ว่าอุ๊ย
โซนนะ
ไปเดินเล่นก่อน
ตัดออกนะอีกเดี๋ยวนะ สี่เตรียม เตรียมอุดม เตรียมอุดม สามสี่ พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อม
ทุกคนคะตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาใกล้ๆบ่ายสองแล้วนะคะ ก็คืองานเราอะเริ่มบ่ายสองแล้วพี่ๆเขาก็ทยอยกันเข้ามาเยอะแล้วนะคะ แต่ตอนนี้บรรยากาศแบบคึกคักมาก วงบูมของเรานะคะทุกคน พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะมอส ประธานโฟโต้โรงเรียนนะคะทุกคน วันนี้เขามาช่วยเราถ่ายรูปบูมด้วย ไปติดตามกันได้
สวัสดีกล้องเร็ว
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราทำอะไรกันคะ
อยู่ในงานปัจฉิมค่ะ
โอเค ตอนนี้เรากำลังจะไปดูบรรยากาศรอบๆนะ วันนี้เราจะไป บายบายกล้องเร็ว
ของอิงเหรอ
สวัสดีชากี้ บรรยากาศคือคนเยอะมากตอนนี้คนเยอะแบบเยอะมากๆร้านนี้ก็เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นซุ้มธง อุ้ยน่าคุ้นจังเลย สวัสดีทุกคน
ชื่ออะไรคะ
ตอง
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเบจิค่ะ นี่คุณพ่อกำลัง ตั้งใจถ่ายรูปให้คนอยู่คุณพ่อบล็อกเร็วบายบายกล้องหน่อย ขอบคุณครับ นี่เรากำลังจะเริ่มดู
ไม่เห็นอะ เมจิโชว์หน่อย
สัมภาษณ์หน่อยค่ะ สัมภาษณ์หน่อยค่ะ เสียงแหบเลย เร็วเร็ว เจ้าของคอนเทนต์สวัสดี
ขอตึงๆหน่อยแกตึงๆนี้ ทำไม่เป็น แค่ตึงๆแม่ตีอะตึงๆไทยกูไทยแม่ตีทำไม เอาเร็วเอง ปูเสร็จแล้วนะคะทุกคน เหนื่อยมาก ต่อไปนะคะก็จะไปเอาของให้พี่แล้วก็ถ่ายรูปกับพี่ๆนะคะ จะมาจะพอเลย เหนื่อยมาก ตอนนี้เราปูเสร็จแล้วนะคะทุกคนดำโรงเรียนนะคะ วันนี้สนุกไหม
อะไรนะ
วันนี้สนุกไหมคะ
เหนื่อยดี
เจอพี่บ้างยัง
ยังไม่เจอเลย
มาต่อไปจะไปตามหาพี่กันนะคะ
ที่ไม่เจอสักคน
คนเยอะมากใช่ไหม
คนเยอะมากค่ะพี่ตัวเอง
ตอนนี้เรากำลังนั่งพักอยู่นะคะ
เหงื่อเยอะมาก
ร้อนมาก
สั่นเมื่อกี้โคตรเหนื่อย
ก็สนุกนะ อยากเป็นดำต้องทำไงคะ
ต้องมีกล้ามแขนที่แข็งแรง
ขอบคุณค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็คือ ฝนตก เอ่อแล้วทุกคนก็คือมาอยู่กันใต้ร่ม คนเยอะมาก แผนการอิงพังหมดเลยเพราะฝนตกอ่ะทุกคน ถ่ายรูปก็แบบไม่มีแสงเศร้ามาก หาพี่ก็ไม่เจอ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กับน้องเอิร์ธนะคะ น้องเอิร์ธอยู่กิฟวิทอ่ะทำยังไงจะได้เข้ากิฟวิทคะ
อ๋อ ก็ตั้งใจเรียนแล้วก็ ฝึกทำข้อสอบจบแล้วฝึกทำข้อสอบข้อ
น้องเอิร์ธเป็นน้องลำดับเราเอง วันนี้เป็นไงบ้างคะเอิร์ธ
ก็วันนี้คนเยอะมากแล้วฝนก็ตกกว่าจะหาพี่หญิงเจอก็คือนานมาก
ใช่ไหมฝนตกทุกคนแผนนี้ก็เลยพังหมดเลยอะไรขอบคุณน้องเอิร์ธนะคะ ฝนหยุดตกแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เรากำลังรอเจอพี่อยู่นะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้สนุกไหมคะ
สนุกมากครับผมแต่เหนื่อยฮะเหนื่อยมากฮะ ตีกลองก็ตีแบบตั้งแต่วงภูมิเลยฮะแล้วก็ตีทิ้งยาวเลยฮะแล้วก็ไปถึง ตีไปสาย
ดูได้ในคลิป
โคตรเหนื่อย
ตอนนี้เรากำลังรอเจอพี่นะคะ ท่ามกลางคนมากมาย
I know the reason why we chose to say goodbye, but I can't help my feelings. Right now, I can't deny you never left my mind, and now my heart is bleeding. Why did I have to break it up? Guess I was just a young girl living in a dream world. I thought that I'd be better.
ตอนนี้นะคะก็เสร็จแล้วนะคะทำงานปัจฉิมฝนตกคนเยอะมากนะคะทุกคนอ่ะเป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆ
ก็เหนื่อยมาก เหนื่อยแบบ คือแบบคนเยอะมากใช่ไหม แล้วก็แบบวุ่นวาย
แต่ว่าอิ่มเอมค่ะ อบอุ่นมากพี่ๆ
ใช
น่ารัก
่
ต่อไปเรามี plan จะไปไหนกันต่อคะ
ก็
ไป
งานลอยกระทงที่จุฬา
วูไปกันเลย ตอนนี้นะคะ we are in จุฬาแล้วนะคะ จะมาลอยกระทงกัน แล้วแบตก็หมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะขออนุญาตปิดคลิปนะคะแพรปิดคลิปกันดีกว่า ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ แบตหมดแล้ว บ๊ายบาย อย่าลืมไปลอยกระทงปาร์ตี้ฮาโลวีน or anything บ๊ายบาย